ทุกคนเรามากิน อ่าลัคกี้ กินลัคกี้ที่พัทยา แล้วดูแฟนไปเอาน้ำ refill ให้เราดูน่ารักไหม เธอ เอาหาน้ำให้เรา น่ารักไหมทุกคน
อะไร
เอาน้ำอะไรมาให้คะ
อ่ะ
อัญชันกับอะไร
ชาเขียวมะลิ
ไปเอานี่มาให้อีกอันหนึ่ง น้ำ น้ำเก๊กฮวยเอาน้ำเก๊กฮวยมาขอบคุณค่ะนี่ ใครสั่งมาให้ที่รักเหรอ อันนี้สั่งมาจากตอนไหนก่อน นี่ ออเดิร์ฟเลยนะคะทุกคน เรามาสั่งอาหารกันค่ะโอเคค่ะ ทุกคนน้ำซุปมาแล้วนะคะ มี ซุปน้ำดำ กับซุปหม่าล่า สองซุป แล้วก็ น้ำจิ้มนะคะ คือน้ำจิ้ม นี่หมดแล้ว นี่ค่ะทุกคน ทุกคนดูซิเราสั่งอะไรมาบ้าง กุ้งหมึก หอยนิวซีแลนด์ปลาหมึกไว้นู่น แล้วก็กุ้ง กุ้งทั้งนั้นเลย เกี๊ยว ว้าว
ค่อย
ลูกชิ้น ไม่เราใช้งี้ เอางี้ดีกว่านะเธอเนาะ แล้วก็เกี๊ยว โอ้โห โอ้ยน้องดิ้น แล้วก็อะไรสาสาหร่ายเหรอ เกี๊ยวปลา นี่อะไรให้ทายหมดแล้ว สั่งอันนี้มาสองอันนะทุกคน อ่าชีสบอลเคค่ะ enjoy ค่ะ สั่งอะไรมาเพิ่มอีกอ่ะ
หมี่หยก
มีหยก
ก็อุด้ง
อูด้ง สาหร่ายวากาเมะแล้วก็ชีส ก็หมู enjoy ค่ะ กินเก่งเนาะ